สอบถามคุณครูพิทักษ์ครับว่า วงดนตรีของคุณครูพิทักษ์นี่ชื่ออะไรนะครับตอนนี้
ตอนนี้ใช้ชื่อคณะว่าคณะลูกครูไพฑูรย์ จรรย์นาฏย์
ลูกครูไพฑูรย์ จรรย์นาฏย์ซึ่งเป็นวงดนตรีที่มีชื่อเสียงที่จังหวัด
ครับ
พระนครศรีอยุธยา
พระนครศรีอยุธยา สืบทอดมาจากครูเพชรจรรย์นาฏย์
อ๋อครับครับ
นะ ครูเพชรนี่ก็เดิมท่านก็เป็น กรนาถเอกอยู่วังบูรพา
อ๋อ
ภิรมย์
ครับ
นะฮะสมัยนั้นท่านเป็นกรนาถประจำตอนนี้สาเหตุที่เปลี่ยนมาเป็นคนคล้องเพราะว่าสมัยนั้นน่ะ ผมพยายามหันพันธ์จะให้บรรเลงประชันกับลูกของคุณครูซึ่งครูช้อย ลูกครูช้อยครูแช่มอ่ะ
อ๋อครับ ครับ
จะให้ตีกันวันนี้ครูเพชรถือว่าเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องจะไม่ตีกัน
อ๋อครับ
เจ้าวังก็โมโหนะไปหาน้องหน้ามาแล้วมาให้ครูเพชรฝึกก็ไปได้ ครู
หลวงประดิษฐ์ไพเราะ
ครูสอน
ครูสอนตอนนั้น
ชื่อครูสอนนะตอนหลังได้บรรดาศักดิ์เป็น หลวงประดิษฐ์นะ
ก็คือหมายความว่าตอนนั้นมีหลายๆวังก็จะมีดนตรีประจำอยู่นะครับ
มีดนตรีประจำวังหมดครับ
แล้วก็คุณปู่ของคุณครูพิทักษ์
ครับ
เป็นคนระนาดเอกอยู่ที่วัง
ระนาดเอกอยู่วังบุรพาภิรมย์ครับ
บูรพา แล้วก็จะประชันกับวังหลวง
ตอนนั้นก็หาจับ
นะครับ ครับ
ให้ครูแช่มลูกของครูช้อยมาตีกัน
ครูแช่มสุนทรวาทิน
ครับ
นะครับเผอิญก็
ครับ ลูกศิษย์
เป็นลูกศิษย์ที่เดียวกันเลยไม่ตีกันก็เลย
ที่เดียวกันไม่ตีถือ
ครับ
เป็นว่าไม่ยอมตี
ครับ
ท่านก็ไปเสาะหาคนระนาดใหม่แต่ว่าเอามาฝึกให้ฝึกเอามาตีระนาดแต่ครูเพชรเนี่ยเป็นคนคล้องคอยคุมคอยแนะนำ
ครับ ครับ
นะเปการอะไรต่างๆตาม หรือเราฝึกให้ท่านพอพระทัยอ่ะ นะก็เป็นที่มาว่าครูเพชรกับครูหลวงประดิษฐ์เนี่ย
ครับ
สนิทกัน
ครับ
ครูบุญยงเนี่ยเล่าให้ฟังว่า ครูหลวงประดิษฐ์จะเรียกครูเพชรเนี่ยพ่อเพชรทุกคำ
อ๋อครับ
แล้วเราได้ทราบว่าท่านแก่กว่า10 ปี
อ๋อ
ไม่ครูเพชรเนี่ยเดิมท่านเป็นคนที่ไหน
ครับ
นะเดิมท่านเป็นคนบางกอกน้อย
อ๋อครับ
เดิมชื่อนุชไม่ได้ชื่อเพชร
ครับ ครับ
นะฮะบิดาชื่อม่วงนะมารดาชื่อจี๊ดนะตามดูตามโฉนด
ครับ ครับ
หลักฐานที่เราทราบนะฮะที่ได้เปลี่ยนเป็นชื่อครูเพชรนี่เพราะว่าตอนนั้นน่ะท่านต่อหาอุปรานาถอยู่ นี่ก็ ใครละครูแปลก ประสานศัพท์
พระยาประสานดุริยศักดิ์
พยาสารดุริยศัพท์ท่านก็พาครูเพชรก็ไป
ครับ
นี่ท่านบอกว่าท่านฝันว่าท่านจะได้เพชรเม็ดงามก่อนที่ครูเพชรจะไปถวายตัวนะ
อ๋อครับ ครับครับ
พอฝันวันนี้พอครูแปลกพาไปเนี่ยก็ให้รองอำนาจ
ครับ
ก็เป็นที่พอพระทัย
ครับ
เอา เข้าบรรจุในวังแต่ว่าขอเปลี่ยนชื่อใหม่ให้ชื่อเพชรครูเพชรนี่ก็มาตั้งไงฮะตอนออกจากวังบูรพาแล้วก็มาตั้งรกรากอยู่ที่
อืม
อยุธยา
ครับ
ก็มารับลูกศิษย์นะฮะมีทั้งลูกศิษย์หญิงลูกศิษย์ชาย
ครับ
เยอะแยะนะฮะนั่นแหละแล้ว
แล้วก็ปกติธรรมดาก็คือลูกตัวเองท่านก็สอนด้วยนะครับ
สอนฮะก็แบบผมอะ พ่อก็สอนมาก็ถ่ายทอดกันแบบ
แบบสำนักแบบบ้านนะครับ
ตำ เป็นบ้านนะฮะ
นะครับ
พ่อสู่ลูกลูกสู่อะไรต่อกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ซึ่งคนระนาดคนสำคัญของสำนักนี้ก็คือคุณครูไพฑูรย์
ครูไพฑูรย์
นะครับซึ่งเป็นคุณพ่อของคุณครูพิทักษ์ครับ
ครับ
ทีนี้คุณครูไพฑูรย์ได้มีโอกาสเข้าไป เรียนรู้ดนตรีปี่พาทย์ที่วังบางคอแหลมได้อย่างไรครับครูครับ
ครับ หลังที่จากที่เรียนอยู่กับครูเพชรแล้วเนี่ยท่านก็ประมาณอายุตอน10 กว่าๆ10 ขวบนะ นี่ว่าทาง กรมหลวงลพบุรีราเมศเสด็จประพาสอยุธยาก็จะมีวงปี่พาทย์มาด้วย
ครับ อ๋อวงปี่พาทย์ของวัง
ของวังท่านเนี่ยมาหนึ่งวง
ครับ ครับ
โดยที่ว่ามีคนละนาดก็คือครูเผือดนักระนาด
ครับผม
คนคล้องก็ครูประม่อม
ครับ
น้องครูเผือด
ครับ
แล้วคนของเล็กก็รู้สึกเป็นครูองค์การกีบชื่อ
ครับ
เท่าที่ทราบคนหลักๆนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็คุณหญิงอะไรต่วนนักร้องนะ
ครับครับ
มานะฮะ
มาประชันที่อยุธยา
มา มา เขาเรียกอะไรมาประพาสอยุธยาก็จะต่อหานักดนตรี
อ๋อครับ
วงหาวงประชันกับวงของท่าน
ครับ
เพื่อจะนั่งฟังนะเป็นบรรยากาศอะไรของที่ของสมัยก่อน
คือท่านโปรดเวลาประพาสไปที่ไหน
อ่า ครับจะมีดนตรีไปเล่น
ก็มักจะเอาดนตรีมาเล่นนะครับ
แล้วก็หามาประลองกัน
ซึ่งตอนนั้นวงที่มาประลองกับวงวังบางคอแหลมคือวง
ไม่มีใครสู้ครับไม่มีใครต่อกรด้วยนะก็
ครับ
ไปหาผู้ว่าท่านก็แวะไปหาผู้ว่าชื่ออะไร คณิตศาสตร์โบราณคณิตศาสตร์เรื่องไงเนี่ยนะครับ
ครับ
บรรดาศักดิ์เนี่ยผมจำไม่ได้
ครับ
ครับก็ไป คนที่ไปเนี่ยไม่ได้จะไปนะ จะวางผาดคนที่คุมวง
อ๋อ
เป็นคนไปติดต่อ
คนที่คุมวงให้กับวง
ของครูวังว่าแหลมนั่นก็คือจังวังผาด
วังบางคอแหลม ไปหานักดนตรีท้องถิ่นมาประชันกัน
เนี่ยมาต่อหาต่อหาก็ได้ครูว่าแนะนำมาเนี่ยมีวงครูเพชรนี่แหละที่พอจะสู้ได้
ครับ ครับ
นะก็มีชื่อเสียงอยู่ที่นี่แล้วก็มาเลย
ครับ
ก็มาก็จัดไปอาครูเพชรก็รับไปพอถึงวันประชันก็ไปประชันกัน
ครับ
แล้วก็ทางวง
วังบางคอแหลม
บางข้อแหลมก็มีครูเผือดนี่แหละเป็น บรนาถหัวหอกเขาแล้วก็พ่อผม วงครูเพชรเนี่ยก็จะมีพ่อผมเป็นคนละนาด
คุณครูไพฑูรย์จรรย์นาฏ
ครูไพฑูรย์ จรรย์นาฏย์คนละนาดเอก
ครับ
ครูผวนบุญจำเริญปี
ครับ
นะครับแล้วก็ของวงใหญ่ก็อาทวินอัตกฤษ
อรรถกฤษครับ
อาทวินนี่ก็เป็นญาติตักเป็นน้องพ่อผม
ปทุมธานี
ที่มาอยู่ปทุมธานีนะฮะนั่นก็เป็นหลาน
ครับ ครับ
ก็ศักดิ์เป็นน้องพ่อ
ครับ
แต่ความจริงแกแก่กับพ่อผมปีด้วยซ้ำ
อ๋อครับ
ฮะแต่ว่าเรียกต้องเรียกพ่อผมลูกพี่
ครับ
นะฮะแล้วก็ ในปรุง คนทุ้ม คนนึงครูสวง พี่ชายครูสำราญนะเป็นคนตบตีสองหน้านะ
อ๋อเกิดผล ครับ ครับ
แล้วก็ใครนักร้องก็ป้าเจียน พี่สาวพ่อผม
อ๋อครับ ผลของการประชันคืนนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็ประชันกันนะต่อกันตามหลักเสภานะก็ยันเดี่ยวยันเพลงลาก็เป็นที่พอพระราชาฤทัย
ครับ ครับ ครับ
ก็ตรัสขอครูเพชรเลยว่าเนี่ยอยากจะได้นักดนตรีชุดนี้เข้าไปประจำ
อ๋อ
เพื่อจะให้เป็น
อีกรุ่นหนึ่ง
อีกรุ่นหนึ่งเพราะเขาเดิมก็มีครูเผือดรุ่นใหญ่แล้วมีครูรวม
ครับ ครับ ครูรวมพรหมบุรีซึ่งอยู่ราชบุรี
รุ่นกลางครูรวมพรหมบุรี
นะฮะ
ก็เป็นคนละหน้าอยู่รุ่นกลาง
ครับ
แล้วเอาพ่อผมเข้าไปวงอยุธยาเข้าไปนี่ก็เป็นวง รุ่นเล็ก
ซึ่งท่านตัดขอไปทั้งวงเลยใช่ไหมครับ
ขอทั้งวงครับวันนั้นตัดขอเลยว่าเนี่ยฉันจะเอาไปเนี่ยครูเพชรก็ไม่ให้บอกว่าไม่ได้พะยะค่ะเพราะว่าก็ต้องถามผู้ปกครองก่อน
ครับ อ๋อ
ถ้าผู้ปกครองเด็กนะถ้าเขาอนุมัติก็ให้
เพราะว่าในวงไม่ได้เป็น
ไม่ได้
ลูกครูเพชรคนเดียวเงี้ย
มีลูกครูเพชรก็คือครูไพฑูรย์คนเดียวแล้วก็หลาน
อ๋อครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยฮะครูเพชรก็กลับมาแล้วก็มาถามก็ได้ไป
ครับ
ไม่ครบวงอะนะว่าพูดง่ายๆก็ไม่
ครับ
บางคนก็ไม่ให้ไปก็มีไปก็ ครูสวง ของหน้าครูผวน
ครับ
พ่อไพฑูรย์อาทวิน
ครับ
แล้วใครอีกกันไม่รู้
ครับ ครับ
ครับแต่ถ้าเอาเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน
ก็เข้าไปเป็นรุ่นเล็กของปี่พาทย์วังบางคอแหลมนะครับครับคุณครูไพฑูรย์ได้อยู่ที่วังบางคอแหลมนานแค่ไหนครับ
เป็นรุ่นเล็กเต็มวง ครับ ครับ ก็ น่าจะเป็น ถึง10 ปีป่ะ
อืมท่านเข้าไปประมาณอายุ10กว่าๆใช่ไหมครับ
ประมาณ 10 กว่าครับ
10กว่าๆนะครับ
น่าจะอยู่ตอนท่าน เจ้าวังกรมหลวงลพบุรีราเมศสิ้น
ครับ
แล้วก็ยังไปอยู่ต่อกับ
พระองค์หญิงเฉลิมเขต
ภรรยา คุณองค์หญิงเฉลิมเขตอีก
ครับอ๋อยังไม่ได้กลับมา
ระยะหนึ่งนะไปตีอยู่
ครับครับ
ตอนหลังก็ทูลลากลับ
ครับ
ครับ
เวลาไปอยู่ที่วังบางคอแหลมนั่นก็คือกินนอนที่นั่นเลยใช่ไหมครับครู
เป็นเรือนดนตรีเขาว่ามันมีอะไร 3-4 หลังนะแต่ชานเดินมาเจอกันหมดนะก็มีซ้อม
ครับ
กันนั่นแหละแล้วก็
ตั้งแต่กี่โมงกี่ยามครับครู
เขาโอ้โหดึก แบบโบราณนะครับนะสมัยอาจจะแบบถ้าพูดนะสมัยผมก็
ฮะ
ที่สี่ลุกไล่ละหน้ากันนะยันพระมาบิณฑบาตเลิกนะแล้วกลางวันต่อเพลงเย็นซ้อมอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะฮะตอนนี้ว่าตอนที่พ่อผมไปอยู่ที่
ครับ ครับ
วังบางคอแหลมเนี่ยก็จะมีครูหลวงประดิษฐ์เนี่ย
ครับ ครับ
มาสอน
อ๋อท่านมาวันไหนบ้างครับ
นะ ท่านมาต้องมีว่าอาทิตย์ละ2 วัน
อ๋อ
จำได้ว่าวันพุธกับวันอะไรเนี่ยนะท่านมา2 วัน
ครับ
แล้วก็มาฝึกพ่อผมคนละนาด ก็อย่างที่ทราบว่าทำเพลงเกิดขึ้นมา
อ๋อครับ
คือหนึ่ง เชิดจีนทางบางคอแหลม
ครับ
กับ
แขกลพบุรี
แขกลพบุรีทางบางคอแหลมที่ เขาตีกันอยู่สมัยเนี้ยนะนั่นแหละว่าพ่อผมนี่แหละเป็นคนตีคนแรก
น่าจะเป็นคนแรกเลยนะครับ
คนแรกทำให้พ่อผมตี
ครับ
นะเท่าที่ตามมานะ
ครับ เมื่อเจ้านายท่านสิ้นแล้วนักดนตรีทั้งหลายก็กระจัดกระจาย
แต่กษาชาติเสร็จก็กลับไปช่วยบิดาตัวเองช่วยวงนะไปสร้างหลักฐานก็มีลูกศิษย์ต่อ
ครับอย่างคุณครูไพฑูรย์กลับมาก็มาสร้างวง
ก็
ครูไพฑูรย์ใช่ไหมครับหรือว่ายังไงครับยังนะครับ
ยังฮะ ก็มาช่วยครูเพชรก็ยังวงครูเพชรอยู่
ครับ
นะแล้วก็ มา
ช่วงวงของคุณพ่ออยู่ชื่อวงครูเพชร
ยังวงเป็นวงครูเพชรนะฮะพอครูเพชรสิ้นเนี่ย ครูลุงประดิษฐ์ยังมาเป็นแม่งาน นะฮะครูประดิษฐ์มาเป็นแม่งานให้
ครับ
แล้วก็เก็บไว้เพราะว่าจัดเผาท่านก็มาอีก
อ๋อที่อยุธยาเลยใช่ไหมครับ
อยุธยาท่านไปนอนค้าง
ท่านมีความเคารพ
เคารพเรียกพ่อเพชรทุกคำนี้ตามที่ครูบุญยงเล่าให้ฟัง
ครับ ครับ ครับ
ก็ตอนนี้ว่า กลับมาอยู่ที่ยาเป็นลูกใช้วงครูเพชรอยู่พอครูเพชรสิ้นก็เปลี่ยนเป็นวงครูไพฑูรย์ก็รับช่วงลูกศิษย์ต่อไป
อ๋อครับ ก็คือลูกรับต่อ
รับช่วงต่อนะฮะแล้วก็มีลูกศิษย์รุ่นเดี๋ยวเราสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีพ่อผมเป็นคนระนาดอยู่ก็จะมีพวก ลูกศิษย์คือครูบุญยงเกตคง
ครับ
บุญยงเกตคงแล้วก็อาของครูบุญยงเขาเนี่ยชื่ออประสิทธิ์หรือประเสริฐเนี่ยนะ
ครับ
มันมีชื่อประสิทธิ์สองคนเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นคนประเสริฐชื่อเสริฐคนปู่ตั้งนะ
ครับ ครับ
นั่นน่ะเอา ไปเรียนอยู่กับครูเพชร
ครับ
ครูยงเนี่ยไปแรกตอนแรกเขาไปเรียนเป็นคนของใหญ่นะ
ครับ
เรียนของใหญ่ได้หมดนะแล้วก็ เขาบอกเท่าที่แกเล่าให้ผมฟังบอกว่า แกได้ดีเป็นนายบุญยงทุกวันนี้เพราะอาไพฑูรย์แกเรียกพ่อผมอา
อืมครับ
เพราะว่าพ่อผมเนี่ยเป็นคนต่อระนาดกราวในเถา
ครับ
ทางครูเพชรให้ท่าน สมัยท่านบวช
ครับ
ครูไพฑูรย์ยกระนาดไปต่อให้เนี่ยท่านจะรักกันมาก
ครูครับในสมัยก่อนเนี่ยแต่ละบ้านแต่ละสำนักก็จะมีทางเพลงของตนเองอยู่ใช่ไหมครับใช่ไหมครับอย่างของทางครูเพชรก็จะมีทางเพลง
ครับ ใช่ใช่อันเนี้ย มีครับมีครับอย่างทุกเพลงอ่ะมีทางซึ่งเราไม่ได้ เผยแพร่ไปนะคือผมดูตามตำราดนตรีไทยก็จะมีอยู่สองทาง
ครับ ครับ
ทางครูประดิษฐ์กับทางครูจวังทั่ว
เหมือนที่เราพยายามเข้าใจว่าฝั่งกรุงเทพฝั่งธน
แล้วก็เขียน กรุงเทพกับฝั่งธนเท่านั้นแต่ความจริงเรามีครูเพชร
ครับ แต่ที่จริงยังมีอีกหลากหลายเลยทีเดียวครับ
ตอนนี้เราจะมองว่าครูเพชรเป็นฝั่งไหนล่ะ ท่านเป็นคนบางกอกน้อยใช่ไหม
<chuckles> ครับครับแต่ท่านก็เรียนอยู่พระนครด้วยอะไรด้วย
นั่นแหละใช่ไหมล่ะเขาเป็นคนสองฝั่ง
เพราะฉะนั้น เพลงที่ได้ร่ำเรียนมาจากวังบางคอแหลม
บางคอแหลมก็เอามาใช้
ก็ได้ถูกมาถ่ายทอดตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับ
เอามาใช้นะมาปรับปรุงวงเล่นก็มีเป็นสองทางนะฮะทางครูเพชรทางครูหลวงประดิษฐ์
ครับ
นะฮะประมาณนี้
ครับ การที่มีทางดนตรีแตกต่างกันของวังโน้นวังนี้เนี่ยคุณครูมองเห็นว่ามีประโยชน์อะไรยังไงครับ
มันก็มีประโยชน์มันจะหลากหลายไงครับนะความคิดของแต่ละคนเนี่ย
ครับ
ไม่เหมือนกัน บางคนอันนี้แล้วไอ้คนนี้ก็จะดีกว่าก็เป็นไปได้อันนี้ทางนั้นก็ดีทุกคนต้องมีส่วนดีทั้งนั้น
ครับ
แล้วก็ ทางเพลงเนี่ยผมบอก เสียดายอยู่อย่างสมัยเนี่ยอย่างเป็นต้นเราเล่นเพลงโอ้ลาวทางครูเพชร
ครับ
ก็ต้องตีทางของเพชรที่ไปเอารุ่นนั้นเข้ามาใส่มาเติม
ครับ
ไม่เป็นนะก็ตีทางครูหลวงประดิษฐ์ก็ต้องของครูอย่างผมก็ต่อที่เนี่ย
อ๋อครับ
ผมบอกว่าผมไม่ได้มือนะครับของครูหลวงประดิษฐ์ผมเอาทางกลางมานะผมก็ต่อให้ เราทำทาง
ครับ
แต่ละเครื่องมืออย่างเงี้ยนะต้องอย่างนั้นนะ
หมายความว่าเราก็เปิดใจเรียนรู้ทุกทางแต่ว่าต้องมีความรู้ให้ชัดเจนว่า
ทุกทางครับ ใช่
นี่เป็นทางของทางนี้ทางของตรงนี้
ให้ทราบ แล้วเราก็ดำรงไว้สืบสานต่อไปอันนี้ของคนนี้อันนี้ของคนนี้ของคุณของผม
ครับครับ
นะฮะอย่าให้มาปนกัน
ครับ คุณครูมองเห็น เมตตาของ สถาบันหรือของเจ้านายต่างๆเนี่ยได้อุปการะหรือว่า ทำอะไร ที่ทำให้ดนตรีไทยมีความเจริญงอกงามยังไงบ้างไหมครับ
ครับก็เนี่ยดนตรีไทยความจริงผมว่าจะสูญนะเพราะว่าวัยรุ่นสมัยนี้เขาไม่เล่นกัน เอาง่ายๆคนที่ฟังดนตรีเมื่อก่อนเนี่ยจะมีผู้ใหญ่ผมเป็นเด็กๆไปเล่นเนี่ย6 ทุ่มยังไม่ได้เลิกเลยพอพระสวดเสร็จโอ้โหมานั่งฟังกันเต็มเลยผมเด็กๆก็อยากจะนอน
ครับ
ต้องตี 5บรรเลงอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่มี
ครับ
นะ แล้วก็ ถ้าไม่มีพูดง่ายๆประเทศไทยถ้าไม่มีองค์สมเด็จ พระเทพนะผมเรียกขอเรียกพระเทพนะฮะ
ครับ
ท่านช่วยอนุรักษ์ไว้เนี่ยนะจะต้องมาเล่นเองด้วยอะไรนะ
ครับ
ก็จะเนี่ยทำให้มีขวัญ นักดนตรีก็จะมีขวัญมีกำลังใจ แล้วก็ไม่มีใครก็เมื่อก่อนจะมีการเก็บภาษีด้วยนะ เนี่ยบ้านเมืองอยุธยาเนี่ยเก็บภาษีนักดนตรีผมถามว่า บางวันบางเดือนไม่มีงานเลย
ไม่มีงานครับ
เราจะทำยังไง
อืม
เนี่ยต้องฝากไว้ด้วยว่า ศิลปะของชาติที่เราทำที่ผมทำสืบสานเนี่ยไม่ใช่ว่า รวยนะไม่ฮะแต่เราเห็นว่ามันมีคุณค่าของเพลงเหล่านี้อยู่ซึ่งถ้าเราไม่ทำไม่มีคนอื่นทำ อย่างคุณเอก ก็ต้องทำทาง คุณครูหลวงพี่นะสืบสานไปค้นคว้ามาอะไรเนี่ยใช่ไหมฮะเนี่ยผมมองเห็นโอ้เยี่ยม นะมีคนขยันทำ ผมเองก็ไม่ค่อยได้ทำหรอกแล้วก็ได้แต่เนี่ยรับแล้วก็ฝึกเด็กมาถ่ายทอดใครมาเดี๋ยวนี้ก็มีนักศึกษาจากมหาลัยอ่ะ
อืม
ปริญญาโทปริญญาตรีอะไรเนี่ยมาขอเอาแล้วก็ทำ
ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องต่อเพลงอย่างเดียวเป็นเรื่องของความรู้ประวัติอะไรต่างๆย้อนกลับไปด้วยนะครับ
ความรู้ประวัติฮะ ประวัติเนี่ยพูดถึงที่เรารู้เนี่ยก็จะมีอย่างครูบุญยงเนี่ยเขา มีคนเขียนอะไร เป็นหนังสือเล่มไข่มุกหล่นจันทร์จบใช่ไหม
อ๋อครับคุณครูบุญยงเกตคงศิลปินแห่งชาติ
ศิลปินแห่งชาติ
ก็มีการทำเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กอะไรต่างๆเหล่านี้
เพราะครูยงนี้ที่พูดว่าแกเป็นทั้งลูกศิษย์ครูเพชรลูกศิษย์ครูหลวงประดิษฐ์
ครับ
ด้วย
ครับ
นะ ลูกศิษย์ครูไพฑูรย์เนี่ยเขาอยู่เนี่ย เขาเป็นคนหลายครู
แต่เรื่องของวังบางคอแหลมเองกลับไม่ค่อยมีการบันทึกมากสักเท่าไหร่
ไม่มี
ครับ
ก็อย่างสมมติว่าเขาสืบอย่างวังบุรพานักร้องที่ครูหนึ่งจะทำ
นักร้องจากแผ่นเสียง
วิทยานิพนธ์ นักร้องวังบุรพา
ครับ
ยังก็ไปเขียนว่านักร้องชื่อนายเจียนนายเจือ
อ๋อ
ความจริงคือนางเจียนกับนางเจือพี่สาวพ่อผมนางเจือนี่พี่สาวคนโต
อ๋อครับ ครับ
แล้วปักนางเจียนเนี่ยคือคนรอง
อืมครับ
แล้วมีคนที่สามคนมาได้อยู่ในนี้แล้วพ่อก็มีคนที่สี่
ซึ่งปัจจุบันนี้วงของเราใช้ศิษย์ครูไพฑูรย์
ศิษย์ครู ลูกวงคณะลูกครูไพฑูรย์ จรรย์นาฏย์อยุธยา
ซึ่งตอนนี้ก็ยังรับงานอยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับ
รับงานครับอย่างเมื่อคืนนี้ก็ได้ไปทำงานคุณหมอรักษณ์
ครับ
บวงสรวงเกี่ยวกับน้ำหอมอะไรก็ด้วย 12 ราศี
ครับ ความเปลี่ยนแปลงการรับงานหรือการเป็นดนตรีอาชีพระหว่างสมัยที่คุณครูไพฑูรย์ ยังอยู่กับรุ่นนี้แตกต่างกันอย่างไรไหมครับครู
แตกต่างกันก็เพราะว่าความนิยมของ คน ที่จะฟังเมื่อก่อนเนี่ยมีงานศพเนี่ย ตั้งแต่รดน้ำเลย7 คืนก็ไปตี7 คืนเดี๋ยวนี้ตรวจ7
อ๋อครับ
คืนก็ยังเอาวันเนี้ยหรือคืนก่อนเผา อย่างเมื่อวานซืนเพิ่งไปเลยมาเนี่ยก็พระสวด7 คืนแล้วนะ
ครับ
จะหายพลาดแค่2 เวลา
ครับ
ตอนนี้ว่ามันไม่มีการฟังแล้ว ขอโทษนักดนตรีไปทำเองด้วย เดี๋ยวนี้คุณฟังเพลงมอญที่เขาเล่นกันเนี่ย
ครับ
เพลงเขาก็เรียกวงสมัยว่าสตริงมอญ ใช่ไหมมันจะมีเพลงลูกทุ่งอะไรนะ
<chuckles> เป็นเพลงลูกทุ่งเพลงอะไรต่างๆเหล่านี้
ซึ่ง ผมก็โดนมาฮะอย่างผมทำตีเพลงเผาอย่างนี้ไม่มีใครฟัง
ครับ
พอเล่นหยอดไปเพลงพอพี่ลมแต่โอ้ตอนนี้มากันมีรางวัลมามีขอเพลงแต่ผมก็จะเล่นเฉพาะอย่างเพลงพรพี่ลมเพราะสมัยก่อนเนี่ย
<chuckles>
ผมเอาคุณสมบัติสังเวียนทองไปร้อง
ครับ
แกร้องได้เยอะ
ครับ
แล้วร้องดี
ครับคือแปลว่าการไปทำงานก็อาจจะต้องปรับไปบ้าง
ปรับต้องปรับบ้างแต่เราก็ไม่ทิ้ง
ความรู้เดิมที่เราสืบทอดมาไม่ว่าจะทางสำนักบ้านของครูเพชรเอง
ครับ ครับ ครับ
หรือทางของครูหลวงประดิษฐ์จากวังบางคอแหลมใช่ไหม
ของครูประดิษฐ์ ก็มีบ้างผมก็ยังใช้ของครูจะวังทั่วเราก็ใช้
ครับ
เพราะมีช่วงหนึ่งพ่อผมไปช่วยอาสำราญก็ตีระนาดทุ้มเนี่ย
ครับ
ก็ต้องตีทางครูจะวังทั่ว
ครับ
ก็ยังมาต่อให้ผมเลยตอนผมเป็นเด็ก
โอ้ทุกบ้านทุกสำนักก็มีดีทั้งนั้น
ล้วนมาเพลงไหนดีก็ไม่ใช้มันจะไม่ว่าเพลงไม่ดีไม่ใช่
ครับ
ผิด
คุณครูไพฑูรย์ได้นำวิชาหรือว่าความรู้ต่างๆที่ได้เรียนจากวังบางคอแหลมมาถ่ายทอดให้ทางที่บ้านจรรย์นาฏย์อย่างไรบ้างครับครูครับ
ครับก็จะมีบางเพลงของครูประดิษฐ์ นะฮะอย่างที่ว่าแสงคำหนึ่งอย่างเนี้ย
อ๋อครับ
ก็ต่อให้แล้วก็ตี ตางของครูประดิษฐ์ ก็พูดง่ายๆก็ท่านก็เอามาที่ท่านเรียนมาแล้วก็อันนี้เป็นของครูหลวงประดิษฐ์นะต่อนี่ของครูเพชรนะแล้วตอนหลังก็ไม่ท่านทำเองอีก
ครับ อา
ใช่ไหมมันก็ต้องอย่างนั้น
ก็เป็นการต่อยอดออกไปอีกนะครับ
ต่อยอดไปท่านทำพอท่านสิ้นผมก็ต้องมาทำเองอีก
อืมครับ
ก็ตามเขาใครไหมครูบุญยง ก็ตื่นแล้วว่าพิทักษ์ทำเพิ่มมันไม่ใช่ เราก็เห็นพ่ออยู่
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าดนตรีเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการส่งต่ออย่างเดียว
ใช่ใช่
จะต้องคิด
คิดด้วยเพื่อต่อยอดขึ้นไปนะฮะแล้วมีการพัฒนาข
ทำใหม่ด้วย ครับ ครับ
ึ้นไป ซึ่งบางครั้งเราอาจจะสู้ครูรุ่นเก่าไม่ได้ผมมองนะว่าครูรุ่นเก่าลึกซึ้ง อย่างครูเพชรต่อสมมติว่าต่อเอี่ยวให้ลูกศิษย์เนี่ย คนห้องเล็กเนี่ย10 คนเนี่ยไม่เหมือนกันสักทาง นะฮะไอ้ครูบุญยงได้ไปทางหนึ่งครูบุญยังก็ได้ไปอีกทาง ของพ่ออีกทาง
ก็ให้
เป็นต้นอย่างเงี้ย
ทางที่เหมาะสมกับคนแต่ละคน
แล้วแต่มือหรือว่าคิดได้ตอนนั้น แล้วแต่อารมณ์การแต่งเพลง คือถ้าตอนไปอยู่ที่บางกอกแหลมก็มีการฝึกหรือว่าสมัยอยู่ก็ฝึกอย่างนี้แหละนะก็คือตีสี่ไล่กันแล้วนะแต่ละเครื่องมือก็ไล่ของตัวเองไป นะตั้งแต่ตีสี่ถึงพระมา บิณฑบาตก็เกือบ3 โมงนะ
ครับ
สมัยนั้นนะแล้วก็ ต่อมาก็ซ้อมเพลง เย็นรวมวงอะไรเป็นต้นแบบเนี้ยแล้วต่อเพลงกันบางทีก็ใช้ รุ่นพี่ต่อรุ่นน้องบ้างเพื่อการเรียนรู้
ครับครับ ครับ
สร้างประสบการณ์ตอนนี้ว่า ดนตรีไทยเนี่ยมันทำให้มีระเบียบต้องคนมีระเบียบมีวินัย
มีวินัยครับ
คือถ้าคุณมีวินัยอ่ะคุณจะดีตอนหน้าแต่ให้มือดีถ้าคุณไม่ไล่ ตีไม่ได้
ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ
สม่ำเสมอ
ครับ
เหมือนเป็นอากินเหมือนการกินข้าวต้องกินทุกวัน
ทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำครับ
ทำซ้ำทำบ่อยๆแล้วก็ไม่ดีก็ทำใหม่
ครับ
ผมรู้จากไหนครูบุญยงเล่าฟังว่าครูไพฑูรย์เนี่ยแกกลับจากงานมาแกนั่งตีแล้ว สะบัดอยู่นั่นลูกไหนสะบัดสะบัดยันให้ได้นะฮะ แบบแกลุกออกไปเนี่ยแกบอกว่าโทษนะเป็นง่ามก้น
เป็นเหงื่อเป็นรอยเลยนะครับ
รอย เนี่ยเขาเขียนในคุณเสถียรเขียนนะผมเปิดอ่าน
ครับ ครับ
แกเล่าโอ้โหว่าในประเทศไทยไม่มีใครขยันเหมือนอาไพฑูรย์แกว่างี้
ครับ เพราะว่า
ขยันจริง
ตื่นเช้าขึ้นมานี่ก็ต้องไล่ระนาดซ้อมระนาดซ้อมเครื่องดนตรีต่างๆ
ๆ ครับลุงเขยผมเคยถามว่าไพฑูรย์ถามจริงๆตีนี่ไม่เบื่อเหรอ บอกไม่เบื่อพี่เพราะอยู่วังเนี่ยท่านให้ตีอย่างนี้อยู่ทั้งวัน
อืมครับ
ตีอยู่เพราะสมัยก่อนไม่มีทีวีไม่มีอะไรนะ
ครับ
ตีอยู่ก็ตีอะไรเงี้ยซ้อมเพลงก็ทำให้แตกฉานด้วยใช่ไหมตัวตีไปก็คิดไปก็ทำให้เนี่ย
ครับ
ความรู้เพิ่มพูนขึ้นอีก
ทำซ้ำจนเข้าใจ
เข้าใจ
แล้วก็สามารถคิดเองได้
ดีขึ้น คิดเองได้พัฒนาต่อยอดไป
ครับ
นะแล้วก็ของเก่าที่ดีก็เอาไว้
ครับ
ของใครทางใครนี่ทางครูติดทาง นะฮะเนี่ยท่านก็ผมก็ได้ซึมซับมาตรงนี้แหละนะที่เท่าที่ทำเราก็ตามเขามาแล้วนะ
ครับ
แต่ว่าสมัยนี้เด็กไม่ค่อยเอากันแล้วนะ
หรือเขาจะต้องทำอะไรหลายๆอย่างอะนะครับว่า
อะไรอย่าง โดยเฉพาะมือถือนะ
ครับ
มาทำบั่นทอนมาก
<chuckles>
แล้วเด็กก็ถึงเราเล่นมือถือ
ครับ
สมมติไปตีวง มันจบท่อนเอามือถือ
เออ
ดูแล้วดูไลน์อะไรนะ
หรือไม่ก็เดี๋ยวนี้พอเรียนปุ๊บก็อัดเสียงไว้
อัดเสียง
เราก็จะไม่ได้จดจำ
ไม่ได้จำ
นะครับ
เนี่ยแหละมันข้อเสียเหมือนกันทำให้จำเราก็เลยจำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะ
ครับ
ที่ทำไปแล้วเนี่ยลืมเอ๊ะมาตั้งไงวะเนี่ยต้องมาเปิดดูเราต้องมาตั้งตัวใหม่เหมือนกันพอทำให้เขาก็ถ้าเกิดว่าเขาจำไม่ได้เนี่ย3 ครั้งต่อไปเราก็ต่อใหม่อีก
อ๋อครับ
ใช่ไหม แล้วก็ทางที่อัด
ถ้าแบบเดิม3ครั้งจำไม่ได้เดี๋ยวเรา เปลี่ยนให้
เปลี่ยนอีกแล้ว
ครับผมเราก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ
ครูก็จำไม่ได้แล้วผมวิธีสอนของผมที่เนี่ยผมจะตั้งกลุ่มหรือว่า
ครับ
มีครูเอคนหนึ่งอ่านนี่อีกคนหนึ่ง3 คนรวมกันเป็นกลุ่มไหม ต่ออัดนะตรงนี้เมโลดี้อย่างนี้เอานี้ทางทำนี้เอายากไปเปลี่ยนให้เอางี้ก่อนไปหัดซ้อมมาเพราะว่าเขามีเวลาเรียนน้อย
ครับ
2 ชั่วโมงเอง
ครับ
เราก็ให้เขาไปดูถ้าแล้วก็มาทวนได้ไหม ประมาณนี้เพราะจะไม่ดีเลิศเหมือนที่
แบบที่เคยทำมาครับ
บ้านเราโดนเที่ยวไม่ดีตี
ครับ
นะดูโดนตบโดนตีสมัยนี้ไม่ได้นะไป
<chuckles>
หมอพูดเสียงดังหน่อยมันก็มาไม่
ครับ
เนี่ยฮะการเรียนก็เลยเปลี่ยนไป
ครับ
นะฮะอันนี้ก็อยากจะฝากไว้ว่า รายการเนี้ย ดีที่พยายามค้นคว้าอะไรเรื่องมาตีแผ่ซึ่งมันกำลังจะสูญหายไปแล้วซึ่งไม่มีใครทราบ ใครทราบว่าครูไพฑูรย์ไปอยู่บางบางคอแหลมไปเป็นลูกศิษย์ครูประดิษฐ์ด้วยไม่มีใครทราบใช่ไหม
ครับ ครับ
ไม่รู้จัก
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าศิลปะมันเป็นเรื่องของการส่งต่อ
เนี่ย ครับส่งต่อ
แล้วก็เป็นเรื่องของการสร้างแนวทางใหม่
ปลูกฝังไว้นะแล้วก็มาถ่ายทอดกันไป
ๆครับ
ตามหลักเกณฑ์ของครูโบราณ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นลาว
อ๋อ
นี่มีระนาดผลิตหนึ่งเกลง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 อะไร เกรง รักพอกัน นะ ถ้าเป็นอะไร หลัง
อ๋อเปลี่ยน